ใครก็ตามที่คิดว่าชีวิตเราอ่ะมันก็เหมือนเขาเรียกอะไรขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ในการที่แบบเอามันแน่นอนอยู่แล้วที่เราจะต้องเจอนะคะเรื่อง challenge เรื่องท้าทาย แต่ให้เราแบบว่าเปลี่ยนนะมุมมองว่าแบบต่อไปเนี่ยชีวิตเรามีแต่ขาขึ้นและขึ้นนะคะขึ้นและขึ้นอันเนี่ยมันจะแบบขึ้นเสร็จปุ๊บมันจะย่อนิดนึงแล้วมันก็ขึ้น แต่สุดท้ายมันก็ขึ้นมันไม่ใช่ลง เพราะว่าอะไรรู้ไหมการที่เราให้คำนิยามเป็นภาษามนุษย์ออกมาว่าฉันกำลังอยู่ในขาลงทุกอย่างมันจบเลยนะ ถ้าวันนี้คุณรู้ไหม เงินไม่ชอบคนแบบไหนที่สุด คุณรู้ปะเงินเนี่ยเงินไม่ชอบอยู่กับคนที่แบบหมดหวัง หรืออยู่ในที่เรารู้สึกว่าขาลงแล้ว วิธีการนะ คุณสามารถเปลี่ยนได้ทันทีเลยนะ พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยเปลี่ยนได้ทันทีคำว่าทันทีคือวินาทีนี้เลยนะคะ อันที่หนึ่งจำไว้เลยนะ คือให้เราเองเปลี่ยนที่ความรู้สึกก่อน ถ้าใครที่เจอปัญหาอยู่คือใครเจอความท้าทาย challenge เจอคนที่ไม่น่ารักไม่ดี หรือเจอปัญหาอะไรในชีวิตของคุณก็ตาม คุณต้องบอกเลยว่านี่แหละคือบันไดที่มันเร็วมากเลยมันก้าวข้ามเร็วมาก ถ้าวันนี้คุณไม่เจอเรื่องพวกนี้นะ คุณจะไม่พัฒนาตัวเอง คุณจำเรื่องนี้ไว้นะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เจอปัญหาหรือว่าธุรกิจคุณมาถึงอะไรบางอย่างที่มันเกิดปัญหาเกิดขึ้น ปัญหานั้นน่ะในความเป็นจริงคุณเปลี่ยนความรู้สึกกับปัญหาก่อนนะ ปัญหานั้นเป็นเพียงแค่ทรายหรือสัญญาณบอกว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะไม่ work หรือสิ่งที่คุณทำหรือตัวคุณจะต้องพัฒนาเท่านั้นเอง อย่าไปรู้สึกไม่ดีกับปัญหานะปัญหาเกิดขึ้นตายแล้ว เราตีโพยตีพายปัญหาใหญ่เท่าบ้านเลยค่ะนี้ จากที่ปัญหามีแค่นี้แต่เรารู้สึกไปโฟกัสให้พลังมันนะแล้วเรารู้สึกว่าฉันเกลียดมันฉันทำไมต้องเป็นปัญหากับฉันถ้าใครเจอปัญหาแล้วยังแบบมาตีโพยตีพายแบบนี้ว่า ทำไมอะไรนะทำไมต้องเกิดเรื่องนี้กับฉันทำไมเป็นแบบนี้ทำไมไม่เกิดคนอื่นอะไรเงี้ย มันเกิดขึ้นกับคุณนะถูกแล้ว มันถูกที่ถูกเวลาเสมอจักรวาลจะจัดทุกอย่างทุกเหตุการณ์ถูกที่ถูกเวลาเสมอค่ะ <laughs> โอเคไหมนั้นในสิ่งที่คุณเจอมันแสดงว่าถ้าปัญหามาปึ้งที่หน้าคุณ มันคือสัญญาณบอกว่าคุณจะต้องทำอะไรบางอย่าง ว่าอันสิ่งที่ทำอยู่ไม่ work และคุณจะต้องพัฒนาตัวเองข้ามไป แต่ถ้าคุณไม่เจอปัญหาเลยมันจะเป็นแบบนี้ เกิดมาปุ๊บเกิดมาก็ไม่มีอะไรเฉยๆเหนื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่าต้องพัฒนาอะไรก็มันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆซึ่งถ้าคนมีชีวิตแบบนี้มันก็ดีแหละจริงๆแล้วเนี่ยแต่มันก็จะไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นแบบนี้เลยนะโลกเราจะไม่มีวิวัฒนาการเข้าใจปะจะไม่มี evolution ต่างๆ จะไม่มี นวัตกรรมเกิดขึ้นแน่นอนค่ะถ้าไม่เกิดปัญหา มันจะไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยตอนถ้าสมมติเราไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลยตั้งแต่มนุษย์ถ้ำเราก็ยังอยู่มนุษย์ถ้ำแบบนั้นจะไม่มีพัฒนาการเกิดขึ้นอันการที่เกิดปัญหามันคือการที่แบบส่งมาแบบว่าเฮ้ยเธอ ต้องทำอะไรบางอย่าง ตรงเนี้ยไม่ work แหละตรงนี้ไม่ใช่แล้วต้องทำอะไรบางอย่างดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก่อนอันที่หนึ่งคืออย่าไปรู้สึกผิดอย่าไปขยายกับอย่าไปรู้สึกไม่ดีกับปัญหาแล้วอย่าไปขยายกับมันแล้วอย่าไปตีโพยตีพายอย่าตกใจเยอะ มันแค่เป็นสัญญาณมาบอกทางอ่ะเหมือนแบบไปทางนี้จากก่อนไปทางนี้ไปทางนี้แค่นั้นแค่นั้นจบอันที่สองที่คุณต้องทำเลยนะเวลาคนส่วนใหญ่เจอปัญหาแล้วรู้สึกยังไงคะท้อแท้ เรารู้สึกว่ามันหมดกำลังใจเนาะมันแบบเศร้ามันท้อแล้วมันก็เหนื่อยแล้วมันก็หาทางออกไม่เจอแล้วมันก็ทุกข์แล้วมันก็เครียดกังวลคุณจะต้องทำสวนเรื่องนี้กับชาวบ้านเขาคนอื่นเขาเจอเรื่องทุกข์เขาทุกข์แต่ไม่ถ้าเราเป็นยอดมนุษย์เจอเรื่องทุกข์เราเป็นไงเราสวนเลยค่ะเราสุข นี่แหละเป็นสิ่งที่ทำยากสำหรับคนที่แบบแล้วบางคนก็แบบไม่รู้ว่า มันจะได้ผลได้ยังไงในเมื่อมันไม่เห็นมีหลักตรรกะอะไรที่รองรับเลยใช่ปะ ในขณะที่ทุกข์อยู่ฉันจะไปหัวเราะลันลาได้ไงฉันจะไปสนุกฉันจะไปบันเทิงฉันจะไป entertain ตัวเองได้ยังไงในเมื่อตอนนี้มันมีปัญหาอยู่อ่ะจะให้ไปมีความสุขได้อย่างไรเวลาเราคิดเรื่อง อะไรก็ตามเนี่ยเจอปัญหาแล้วเราก็ทุกข์เศร้าเครียดกังวลนะคะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไวเบรชั่นมันอยู่ตรงนี้พออยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณความคิดของคุณเนี่ยมันจะอยู่นะคุณจะได้ดาวน์โหลดความคิดของคุณเนี่ยจักรวาลส่งไอเดียส่งความรู้มาทุกอย่างเนี่ยเขาส่งตลอดเวลา แต่คุณจะสามารถรับได้ตามนะคะไวเบรชันที่คุณอยู่เข้าใจป่ะอันนั้นเนี่ยปัญญามันจะเท่ากับปัญหานะมันเท่ากับปัญหาที่คุณสร้างขึ้นดังนั้นเนี่ยทางแก้หาไม่เจออยู่แล้วค่ะ นั้นทางแก้หาไม่เจออยู่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณถ้าคุณสวนทางเมื่อไหร่คุณถึงจะคิดออกอันเนี่ยพอเราเข้าใจโลกเข้าใจสัจธรรมใช้ญาณอย่างรู้ในการรับรู้ว่าเฮ้ยต่อไปชีวิตดีแน่ และอันที่3คือจิตเบิกบานอันที่4คือพอเบิกบานเสร็จปุ๊บจิตดึงดูดเลยค่ะจบนั้นอยากจะได้อะไรในชีวิตขาขึ้นอยู่แล้วโอเคไหมนี่มันคือ4เรื่อง4วิชาหลักเนี่ยครูมองว่าถ้าเราได้อันนี้ติดตัวไปนะคุณสบายตลอดชีวิตละใครที่แบบทันนะโชคดีมากเพราะว่าตัว self talk นี้นะคะมีทั้งหมด20คำพูดที่ครูพูดกับตัวเองทุกวันเลยคือโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอยากได้ผลนะคะอันนี้ครูทำด้วยตัวเองมานานมากแล้วนะคะเป็นคำพูดที่มาทั้งกล่องเลย นะคะก็คือเป็นคำพูดที่ครูใช้พูดกับตัวเองตั้งแต่นานมากแล้วนะคะก็จะมีกล่องให้แบบนี้นะคะมี20คำพูดนะคะแบบนี้เป็นการ์ดนะคะอันนี้เหลือ20ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะเพราะว่าเซตที่ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเป็นร้อยหมดไปแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นเซตที่แบบ20คำพูดนะคะแล้วก็จะมีหน้าของครูสวยๆไปด้วย <laughs> นะคะแบบนี้นะแล้วก็เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยนะคะเงินวิ่งเข้าหาฉันและชอบอยู่กับฉันตลอดเลยอย่างเงี้ยคือตอนที่เราเองรู้สึกว่าเงินขาดมือ สลับคำพูดนะคะอย่าไปบอกว่าโอ๊ยเวลาใครถามบอกว่าลูกถามว่าแม่ช่วงนี้เป็นไงโอ๊ยแม่แบบช่วงนี้ขายไม่ดีเลยเงินขาดมือมากเลยลูกอะไรเงี้ยคือแบบเงินหายากมากเลยนะคะหยิบคำพูดนี้มาพูดกับตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนนอนนะคะก่อนจะนอนเนาะเรานั่งสมาธิเราเคลียร์จิตตัวเองเรียบร้อยก่อนจะนอนเราก็ท่องนิดนึงนะคะเงินวิ่งเข้าหาฉันและชอบอยู่กับฉันค่ะนี่นะคะเรื่องการเงินมีอยู่หลายคำนะมีหลายคำมากเลยนะหรือเรากำลังเจอเรื่องที่มันลำบากกับชีวิตเยอะๆนะคะเนี่ย นะแล้วมันแบบมันยากอะทำอะไรมันยากเหลือเกินนะคะก็หยิบคำพูดนี้ขึ้นมานะทุกอย่างมันง่ายเสมอสำหรับฉันมันมีคำพูดเยอะมากทุกคนมี20อันนะคะไม่อ่านทั้งหมดหรอก ทุกคืนก่อนจะนอนรู้สึก relax สบายๆเอาเนี้ยมาอ่านนะคะมีอ่านอย่างนี้นะคะอ่านแบบนี้นะคะอ่านไปอ่านไปเรื่อยๆนะคะแล้วชีวิตจะดีขึ้นทีนี้เนี่ยมันจะมีคาถาป้องกันนะคะความคิดลบอยู่ในนี้ด้วยนะคะก็คือ สามารถนะคะข้างในเนี่ยเวลาเจออะไรที่มันแบบข้างนอกเวลาไปเจอหัวหน้าไม่ดีเหอะเจอคนคิดลบที่เราควบคุมพลังงานตัวเองไม่ได้หยิบอันนี้นะคะขึ้นมาท่องคุณจะมีการ์ดให้แบบนี้ไปใส่ในกระเป๋าตังค์ไว้นะคะมีคำพูดมาเพื่อเป็นเกราะป้องกันไม่ให้พลังงานลบเข้ามาในร่างกายอันนี้เป็นสิ่งที่ครูใช้มายาวนานแล้วคำพูดเหล่านี้เนี่ยใช้มาประมาณเป็น5ปีละนะคะดังนั้นเนี่ยก็เลยสรุปมาให้ทุกคนและนอกนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นการ์ดเป้าหมายแบบนี้ด้วยนะเป้าหมายในชีวิตนะคะทำเป็น flash card ขึ้นมาเขียนปุ๊บก็อยู่ในเสียบไว้ในกระเป๋าตังค์แล้วก็เน้นย้ำตัวเองบ่อยๆแบบนี้นะคะพออยู่ในเป้าหมายเรื่อยๆเนี่ยคือคุณไม่ต้องสนใจว่าตอนนี้มันยังไม่ได้มันยังไม่ได้แต่คุณก็จดจ่อในเป้าหมายเข้าไว้นะคะมันก็จะดีขึ้นเองโอเคไหมอยู่ใน vibration ที่ดีอันนี้เซตนี้นะคะจริงๆแล้วราคาเต็ม 1,500 นะแต่ถ้าใครเอานะ20เซตสุดท้ายครูให้ราคา นี้แล้วกันเนาะ999 20เซตสุดท้ายนะไม่งั้น 1,500 นะคะสุดท้ายแล้วนะคะก็คือให้ราคา999ส่งฟรีไปเลยดีกว่าส่งฟรีไปเลยดีกว่าครูแถมโปสเตอร์ให้อันนึงเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้หรือแบบนี้นะคะแล้วแต่ครูจะเลือกให้เนาะมี4แบบนะคะเป็นโปสเตอร์สวยงามเอาครูพอลล่าไปเป็นเพื่อนค่ะไปอยู่เป็นเพื่อนนะคะแบบนี้ครูเซ็นชื่อให้นะคะเนาะนะก็แถมโปสเตอร์ไปอันหนึ่ง999 บาทไปเลยนะคะดีสุดละโอเคอันนั้นเนี่ยใครที่นะคะชอบเรื่องของจิตวิญญาณมากๆเลยนะคะครูแนะนำนะให้ไปที่ คอร์ส จักรวาลแห่งจิต เนาะก็หลายคนบอกว่าครูขาถ้าสมมติว่าเป็นมือใหม่มากๆเลยที่เข้ามาแล้วเรียนครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วแบบจะเข้าใจไหมครูคิดว่าครูอธิบายได้อย่าง ไม่ยากเนาะเพราะแอดมินก็นั่งเรียนด้วยเข้าใจไหมเข้าใจนะเข้าใจได้อย่างง่ายดายเลยนะคะไปเรียนกันมี4วิชาหลักๆซึ่งมันเจ๋งมาก1วิชาจิตตื่นรู้2วิชาจิตหยั่งรู้3วิชาจิตเบิกบาน4วิชาจิตดึงดูดค่ะ4อันนี้คือหากินได้ตลอดชีวิตแล้ว <laughs> คุณสบายแล้วครูแบบเรียบเรียงไว้แล้วคือว่า แล้วครูจะสอนอะไรต่อมันหมดแล้ว <laughs> ดังนั้นรีบไปเรียนคอร์สนี้นะคะโอเคไหมแล้วก็วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรียนสมาธิแล้วชอบกันมากเรื่องฝึกเรื่องจิตหยั่งรู้นี่แหละแล้วก็มีเสียงเรียกร้องให้ครูเปิดในเดือนหน้าอีกนะคะเดี๋ยวครูจะบอกอีกทีเนาะสำหรับใครที่อยากให้ครูเปิดนะคะเดี๋ยวขอคิดก่อนนิดนึงว่าจะเปิดดีไหมหลายคนบอกว่าครูเปิดทุกเดือนเลยค่ะมันดีมากเลยมันดีมากเลยครูมีวิธีการนะคะให้เข้าสมาธิเพียง1วินาทีคุณเข้าเลย อู้จริงคือคนที่ฟุ้งอะไรก็ตามคิดเยอะแยะนั่นนี่นู่นครูมีเทคนิคเลย1วินาทีไม่ใช่1นาทีนะคะ1วินาทีเข้าเลย คุณจะเข้าสมาธิ instant meditation เลยทันทีอันนี้เจ๋งมากนะคะแล้วการนั่งสมาธิไม่เยอะเลยวันละ15นาทีต่อวันพอแล้ว สงบแล้วได้ปัญญาแล้วเริ่มหยั่งรู้ได้แล้วมันเจ๋งมากเลยนี่คือทางลัดนะคะใครที่สนใจก็มันมีคอร์สออนไลน์ด้วยเนาะนะคะสามารถไปเรียนคอร์สออนไลน์ได้หรือว่าอยากจะเจอตัวอีกครั้งนึงเดี๋ยวครูอาจจะเปิดเดือนกุมภาเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งเนาะนะคะถ้าสนใจก็โอเคเลยจูนจิตจักรวาลด้วยญาณหยั่งรู้อันนี้ให้ราคาพิเศษค่ะไปเลยที่ 5,900 แล้วกัน นะคะ สมาธินะ อันนี้มันไม่ใช่แค่สมาธิ บางคนคิดว่าครูไปนั่งสมาธิ แต่มันมีเทคนิคเยอะมากเลย มันไม่ใช่แค่สมาธิ สมาธิมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทำให้เราเติบโตขึ้นได้ในทางจิตวิญญาณ แต่กิจกรรมอื่นๆเนี่ยก็ช่วยได้อีกเยอะมาก ดังนั้นในนี้มันเป็นการฝึกญาณหยั่งรู้ไม่ใช่แค่สมาธิเนาะนะคะอันแพ็คคู่นะคะ ราคาที่ 10,000 เท่าไหร่นะ 8,000 นะคะ
ถ้าชอบคอนเทนต์หรือเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่ช่องครูพอลล่านักจิตวิทยากันเยอะๆนะคะ กดเลยตอนนี้ กดเร็วๆ <laughs> บ๊ายบาย